ดีค่ะ มื้อนี้สิพามาแกงหน่อไม้เด้อค่ะ เบิ่งหม้อหน่อไม้ เดือดปุบๆ อยู่ ผ่อนแก๊สลงจักหน่อยก่อน เนี่ย หม้อเดือดแล้วค่ะ ใส่เห็ดเข็มทองพร้อมเด้อค่ะ สิใส่เห็ดเข็มทองลงไปค่ะ จ้า แกงใส่เห็ดเข็มทอง อันบักบวบเมิดพอดีค่ะ ก็เลยบ่ได้ใส่บักบวบ แม่น หน่อไม้ก็ไปต้มซะก่อนเด้อค่ะ หน่อไม้นี่เป็นหน่อไม้อัดมาค่ะ หน่อไม้อันอัดนั่นแหละค่ะ ก็เลยอันนั้น เอามาใส่ แม่นค่ะ ก็รอหม้อเดือดค่ะบัด ปรุงแล้วเรียบร้อยเด้อค่ะ ตำพริกใส่นำ ตะไคร้ ทุบตะไคร้ พริก แล้วก็เครื่องปรุงทั้งหลายแหล่ค่ะ น้ำปลาร้าใส่ลงไปค่ะ ขาดบ่ได้ แกงหน่อไม้ต้องใส่น้ำปลาร้าค่ะ จั่งซั้นมันบ่แซ่บค่ะ แม่น บัดนี้ก็รอหม้อเดือดค่ะ หม้อเดือดเห็ดสุกแล้วเฮาก็สิใส่นี่ล่ะค่ะ ผักชีลาว ใบแมงลัก หรือผักอีตู่บ้านเรานี่แหละค่ะ มีอันนี้พร้อมเด้อค่ะ นี่เนี่ยของดี ผักกะแยงด้วยนะคะ ผักกะแยงหอมๆ ค่ะนี่ ใส่ยอดผักกะแยงพร้อมค่ะ หอมๆ เพื่อสิได้เป็นชูรสชูกลิ่นค่ะเนี่ย แล้วก็ใบแมงลักของเรานี่แหละค่ะเนี่ย ใบแมงลักค่ะ ใบแมงลักงามๆ แล้วก็ผักชีลาวนะคะ เนี่ย หม้อเดือดแล้วค่ะ ปุ๊บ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  นี่ค่ะ รอให้มันสุกจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ให้เห็ดสุกจักหน่อยก่อน จ้า บ่มีหยังค่ะ อันบักบวบก็บ่ได้ใส่ เพราะว่าบักบวบหมดค่ะ ไปแกงอันแบบตามมีตามเกิดนี่แหละค่ะ จ้า จั่งซี้ก็แซ่บค่ะ มันอยู่ที่รสชาติในการปรุงค่ะ ปรุงแซ่บก็แซ่บค่ะ ปรุงบ่แซ่บก็บ่แซ่บค่ะ กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็เททิ้งนี่แหละค่ะ จ้า ยั่วๆ เนาะค่ะ ยั่วๆ จ้า นี่น้ำเดือดแล้วค่ะ สุกแล้วบัดนี้ เห็ดสุกแล้ว เห็ดเข็มทองนี่สุกคราวเดียวค่ะ แม่น เฮาบ่ต้องอันดนค่ะ ใส่ผักลงไปเลยค่ะ เมนูผักของเราลงไปนะคะ ผักอีตู่ ผักกะแยง ผักชีลาวค่ะ อู้ เสียดายบ่มียอดชะอมค่ะ บ่มีผักขาค่ะ มีผักขานี่จะแม่นสิคักคัก จ้า ปรุงรสเลิศหรูนะคะ ใส่แป้งนัวลงไปด้วยค่ะ แซ่บหลาย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ย่างกายพัดลมก็ให้ระวังไว้ค่ะ มันสิหล่นค่ะ จ้า นี่แหละค่ะ ยั่วๆ นำกันค่ะ อุ้ย หม้อบักใหญ่หนึ่ง ไปละเด้อ สิไปซิมแล้ว จ้า